สวัสดีค่ะพี่น้องคะกราบสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องนะคะ ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไท chanel นะคะ แล้วก็ตามผ้ารวย พี่น้องคะเมื่อวานนี่ขอโทษหลายๆนะคะแอดบ่ได้ลงเล่าให้ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะมีคนทักมาในไลน์พร้อมแต่ว่าแอดบ่ว่างอีหลีเลยบ่ได้ลงให้เมื่อวานนี้น้องสโนก็บ่ได้ลงนะคะ เพราะว่าเอ่อเพิ่นว่า คุณตาบ่คือมันไผบ่สำบายนะคะ เพิ่นก็เลยบ่ได้ให้แอดก็บ่ได้ให้คือกันนะคะท่านผู้ชม เอาเป็นว่ามื้อนี้นะคะอ๋อคุณตาไม่สบายนะคะ เอาพี่น้องเอาเป็นว่าเอาเป็นฮานอยมื้อนี้ก็แล้วกันนะคะ วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะคะพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะผู้ใดเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยเพิ่งตื่นได้พี่น้อง อากาศก็หนาวนะคะก็เลยใส่เสื้อ <laughs> ทำความอบอุ่นแน่นะคะผู้ใดเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะค่ะค่ะสำหรับผลของเมื่อวานนี้เนาะผลฮานอยนะคะ เป็นฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย วี ไอ พี นะคะสำหรับเมื่อวานนี้ฮานอยพิเศษ เจ็ดสองศูนย์ เลขล่าง สองสาม นะคะฮานอยปกติ แปดหนึ่งเก้า แล้วก็ ศูนย์ศูนย์ พี่น้องฮานอย วี ไอ พี นะคะ เจ็ดหกสอง และ เจ็ดเก้า นะคะท่านผู้ชมเมื่อวานนี้นะคะ ตัวเลขของน้องสโนใครได้ดูบ้างพี่น้องคะสำหรับผู้ใดโชคดีมีโชคลาภอย่าลืมเฮ็ดบุญเด้อค่ะน้องสโนเพิ่นกับคุณตาเพิ่นกับบ่สบายเพิ่นก็ต้องไปดูแลคุณตาพร้อมนะคะ ถ้าผู้ใดอยากให้กำลังใจน้องสโนเดี๋ยวแอดจะลงเลขที่บัญชีให้เด้อพี่น้องเด้อถ้าโชคธรรมาน้ำเพิ่นก็จังเฮ็ดบุญน้ำเพิ่นนะคะท่านผู้ชมค่ะอ่าเดี๋ยวของน้องสโนเข้าไหมเมื่อวานนี้น้องสโนเข้าค่ะท่านผู้ชมค่ะสำหรับของน้องสโนเข้าไปสามคู่นะคะสองศูนย์เข้าตรงๆนะคะ แล้วก็สองเจ็ดนะคะ เข้าตัวกลับนะคะ เพราะว่ามันออกเจ็ดสองเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เก้าหนึ่งนะคะ มันออกหนึ่งเก้าห้าน้อยปกตินะคะ เข้าตัวกลับนะคะ วิ่งรูดเก้ากับสองปังมากเลยเนาะพี่น้องเนาะค่ะไปเบิ่งตัวเลขของเจ๊ตังคนภูไทยเมื่อวานนี้วันที่เอ่อยี่สิบห้านะคะแอดให้วิ่งรูดห้ากับหนึ่งเข้าไปวิ่งรูดหนึ่งนะคะท่านผู้ชมค่ะสำหรับตัวเน้นของแอดบเขาเข้าไปตัวกันนะคะ ก็คือเจ็ดสองนะคะ เข้าตรงๆเลยนะคะเจ็ดสองนะคะ ใครวิ่งรูดหนึ่งก็หนึ่งเก้านะคะท่านผู้ชมใครโชคดีไม่โชคดียังไงก็อย่าลืมทักทายมาให้กำลังใจกันเด้อพี่น้องนะคะพี่น้องคะสำหรับตัวเลขของเซียนทองนะคะ เมื่อวานนี้ให้วิ่งรูดหกกับเจ็ดนะคะวิ่งรูดหกกับเขาอยู่วิ่งรูดเจ็ดกับเขาอยู่สายรูดนะคะสำหรับผู้ใดที่เป็นสายรูดนะคะกับเจ๊ตังคนภูไทยเอ่อน้องสโนแล้วก็เซียนทองสายรูดนี้จะหลุดยากพี่น้องหลุดยากอยู่เด้นะคะสำหรับผู้ใดชอบสายรูดเนาะมีไผสายรูดแน่ทักทายมาแน่แต่ว่าส่วนมากก็สายหลุด <laughs> เพิ่นก็ร่วมทำบุญมาอยู่นะคะท่านผู้ชมขอบคุณสายหลุดหลายๆเด้อพี่น้องเด้อให้โชคให้มานะคะ เซียนทองเพิ่นให้วิ่งรูดหกกับเจ็ดรูดหกแต่ว่าหกเข่าลักลอยเด้อของเพิ่นนะคะ เอ่อลักเจ็ดนี่กับเขาเจ็ดสองกับเจ็ดเก้านะคะ วันที่ยี่สิบห้าเซียนทองเข้าไปสองคู่นะคะก็คือสองศูนย์เข้าตัวกลับมันออกเอ้าสองศูนย์นี่มันเข้าตรงตัวนี้ อ่าสองศูนย์มันเข้าตรงๆเด้อพี่น้องเด้อแอดเขียนผิด อันนี้ไม่ใช่กลับนะคะอันนี้ตรง ตรงตรงนะคะสองเจ็ดนี่จังเข้าตัวกลับเนาะ เอ้ยสองศูนย์เข้าตรงๆนะคะท่านผู้ชมสองเจ็ดเข้าตัวกลับนะคะท่านผู้ชมค่ะ ผู้ชมคะเดี๋ยวไปติดตามเอ่อกันต่อนะคะในวันที่ยี่สิบหกเนาะ ภาพชัดประชัดจังใดคอมเมนต์มาได้นะคะวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะวันนี้ให้วิ่งรูดนะคะ เด่นหนึ่งรองสองนะคะเด่นหนึ่งรองสองนะคะ จับคู่ก็จะมีหนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสามแล้วก็หนึ่งสี่นะคะสองศูนย์ สองสามและสองสี่นะคะสำหรับแนวทางฮานอยของเจ๊ตังคนภูไท chanel เนาะพี่น้องเนาะ ฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย วี ไอ พี นะคะวิ่งรูดนะคะเด่นหนึ่งรองสอง นะคะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ สองศูนย์ สองสาม สองสี่และสองห้านะคะท่านผู้ชม ผู้ใดเข้ามาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยลืมว่าจะเอาเลขที่บัญชีให้ เอฟ ซี เนาะขอเลขที่บัญชีมานะคะถ้าผู้ใดโชคหมานกะ ให้เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมเฮ็ดบุญเด้อพี่น้องเด้อนะคะน้องสโนกับคุณตาเพิ่นกับบ่สำบายเนาะเธออยากเป็นกำลังใจให้ ซึ่งกันและกันเนาะค่ะพี่น้องนะคะให้กำลังใจน้องสโนนะคะ เดี๋ยวแอดจะเอาเลขที่บัญชีให้ก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยไปดูของเซียนทองแล้วก็ของน้องสโนนะคะท่านผู้ชม ดูของเจ๊ตังคนภูไทยก่อนนะคะแล้วก็ของ เอ่อสำหรับผู้ใดที่อยากจะรวมทำบุญนะคะ ถ้าผู้ใดโชคดีมีโชคลาภนะคะ อยากจะมีที่นั่งอยากจะมีจุดยืนนะคะก็ร่วมถวายเข้า เก้าอี้นะคะกับเจ๊ตังนะคะเพราะว่าแอดเจ๊ตังจะนำน้ำแล้วก็เก้าอี้ไปถวายถ้าใครอยากร่วมก็ทักทาย ร่วมสายบุญมาได้นะคะแอดไลน์มาก่อนเด้อพี่น้องจ๋า ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด นะคะทักทายมาว่าอยากร่วมทำบุญด้วยนะคะแอดจะสะสมไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะครบหนึ่งร้อยตัวนะคะแอดจังจะเอาไปถวายวัดเด้อ อาจจะห้าสิบตัวหรือร้อยตัวนี่แหละเดี๋ยวดูจังหวะก่อนนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าเฮาเอาไปถวายนะคือเพิ่นจะใส่ใส่ในงานศพนะคะ เวลามีเอ่อ เวลาไปชาภารกิจศพนะคะ อยู่บ้านก็พอดีว่า เก้าอี้ที่เฮาเคยไปถวายนะคะ มันยังหน่อยอยู่นะคะ แอดก็เลย อยากจะร่วมทำบุญนะคะ ถ้าผู้ใดอยากร่วมก็ห้าบาทสิบบาทตามกำลังตามจิตศรัทธาเด้อพี่น้องถูกผิด เอ่อได้หน่อยได้หลายบ่ว่ากันนะคะสำหรับแอดก็ให้ได้แค่แนวทางนะคะ ถูกผิดจังใดก็ให้พี่น้องนะคะ ซอยพิจารณานะคะ แนวทางที่แอดให้ไปเนาะ นะคะสำหรับสายบุญเอาเดี๋ยวเอาของน้องสโนให้ก่อนเนาะ ท่านผู้ชมคะสำหรับตัวอันนี้ของน้องสโนเด้อพี่น้องค่ะสำหรับของน้องสโนนะคะ ใครที่อยากจะร่วมสายบุญกับน้องสโนนะคะ เพื่อเป็นขวัญและก็กำลังใจให้เนาะคุณตาเพิ่นก็บ่สำบายนะคะท่านผู้ชม สำหรับ เอฟ ซี ของน้องสโนทักทายมาในเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ให้กำลังใจน้องนำเนาะพี่น้องเนาะใครเข้ามาก็แคปหน้าจอนะคะ แคปหน้าจอไว้นะคะสำหรับสายบุญเนาะ เดี๋ยวเราจะไปตามกันต่อนะคะ ตัวเลขของเซียนทองแล้วก็น้องสโนนะคะเมื่อนี้ขอให้สุขๆมันๆสุขุสุขคนนะคะ ทางช่องของเราก็เป็นเพียงสื่อนำเสนอแนวทางเท่านั้นนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ มาตามกันต่อที่ตัวเลขของเซียนทองนะคะสำหรับเซียนทองนะคะ ตัวเลขเดินดีมาตลอดนะคะ ส่วนมากก็ จะเข้านะคะ หลุดเรียกวิ่งนี่หลุดยากมากนะคะสำหรับของเซียนทองนะคะ ผู้ใดที่ขอเบอร์เซียนทองมานะคะแอดจะต้องถามเซียนก่อนนะคะ ว่าเพิ่น สะดวก ให้บอถ้าสะดวกให้แอดจะเอาเบอร์โทรมาลงให้เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม เอ้ยไม่ใช่สิ พฤศจิกายนเขาเขียนผิดอีกแล้ว วันที่ ยี่สิบหก นะคะ พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย วี ไอ พี วิ่งรูดเด่นสองรองสี่นะคะ เด่นสองรองสี่นะคะ จับคู่ก็จะมีสอง หนึ่ง สอง สาม สอง สี่ แล้วก็สอง เก้า นะคะ สาม สี่ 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 ห้า สี่ และหก สี่ นะคะท่านผู้ชม ค่ะท่านผู้ชมก็สำหรับผู้ใดที่เป็นแนวทางที่เขามา เบิ่งแนวทางนะคะ ฮานอยเนาะพี่น้องสามฮานอยนะคะเป็นเป็นแนวทางให้ เอฟ ซี นะคะแฟนคลับแฟนช่องนะคะ ถูกผิดจังไหนอย่าว่ากันนะคะ เซียนทองเพิ่นกะให้มาตลอดนะคะถ้าผู้ใดอยากร่วมสายบุญกับเซียนทองนะคะก็ตามเลขที่ ของ แอดที่ลงไว้ให้นะคะที่สำคัญนะคะอย่าลืมแอดไลน์มาด้วยนะคะว่า เอ่อ ทำบุญนะคะพี่น้องที่ทำบุญกับ เซียนทองน้องสโนหรือว่า เอ่อเก้าอี้นะคะกระทักทายมาได้ นะคะอ่าเดี๋ยวไปต่อกันที่น้องสโนเนาะพี่น้องเนาะนะคะ เดี๋ยวมาตามตัวเลขกันต่อนะคะ ที่น้องสโนนะคะ วันที่ยี่สิบหกนะคะท่านผู้ชม ยี่สิบหกพฤศจิกายนสองห้าหกห้าฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย วี ไอ พี นะคะ วิ่งลูดเด่นสองรองเจ็ดนะคะ เด่นสอง รองเจ็ดนะคะ สามตัวห้าสองแปด เก้าสองเจ็ดสี่เจ็ดห้า หกเจ็ดแปดสองแปดสองเจ็ดเจ็ดห้าเจ็ดแปดสองสามสองเก้า เจ็ดหกเจ็ดสี่ ตัวกันสองหนึ่งและเจ็ดเก้านะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับผู้ใดที่เข้ามานะคะก็พิจารณานะคะ เป็นแนวทางให้กับ แฟนคลับแฟนช่องเนาะพี่น้องน้องสโน่นะคะขอบคุณน้องสโน่หลายๆขอบคุณเซียนทองหลายๆเนาะค่ะที่เพิ่น มีน้ำใจเอาตัวเลขมาให้กับช่องเจ๊ตังค์คนภูไทนะคะแล้วก็ตั้มพารวยนะคะ เอาตัวเลขมาลงให้คู่มือคู่มือเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เสียสละ เวลานะคะคิดคำนวณตัวเลขมาให้นะคะสำหรับผู้ใดที่เขามาติดตามรับชมชอบไม่ชอบยังไง คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนะคะถูกหรือไม่ถูกยังไงคอมเมนต์มาได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากให้แฟนคลับแฟนช่องนะคะที่เขามาติดตามรับชมชมแล้วก็ให้ใช้สติ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ใช้สตินะคะท่านผู้ชมค่ะ นะคะ เอาสำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณทุกท่านนะคะทุกการติดตามรับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามให้กับเจ๊ตังคนภูไทตั้มพารวยด้วยนะคะสุขๆมันหมานสุขุสุขคนค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ